โอ้โหคิ
สวัสดีครับวันนี้พบกับโอ้โหคิสเช่นเคยครับผมวันนี้เราจะมาลองเล่นเกมนี้เลยตึ้ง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  ไดอารี่แมลงนะครับ เราจะไปดูกันว่ามีแมลงอะไรให้เราสำรวจบ้างไปกันครับผม
ผมคือนักกีฏวิทยากีกี้ นี่คืออัลบั้มแมลงของผม เรามาดูแมลงในสวนแล้วเก็บสะสมสติกเกอร์กัน
โอ้ในสวนมีแมลงอะไรบ้างเนี่ย
ไปที่สวนแล้วดูเจ้าตั๊กแตนกันเถอะ
โอเคไปเลย
ตั๊กแตน ตั๊กแตนกำลังแอบอยู่ เรามาค้นหาพวกมันกันเถอะ
โอ้ โอเคครับเรามาดูกัน อยู่ไหนนะ นี่ไง
เราพบตั๊กแตนแล้ว มันดูเท่จัง
ตรงไหนอีกบ้างนะ เอ๊ะตัวอะไรเนี่ย ไม่ใช่ตั๊กแตน อ๋อเต่าทอง
โอ้โห เราพบเต่าทองแล้ว
แต่เราไม่พบตั๊กแตนเลย
โอ้โห เราพบจิ้งหรีดแล้ว
อ๋อจิ้งหรีด จิ้ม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 นะครับผมมันอยู่ไหนนะตั๊กแตนอยู่ไหนนะ เฮ้ย
ว้าว เราพบแมลง2ตัวแล้ว
นี่ไง
ยังต้องการเพิ่มอีกตัว ไปกันต่อ
ไปกันต่อเลย อยู่ไหนนะ นี่ไงเจอแล้ว
สุดยอด เราพบแมลงทุกตัวเลยว้าว
เย่
คุณทำได้เยี่ยมมาก คุณได้รับดาว3ดวง
โอ้5ดวงสามารถเปิดหีบสมบัติได้
แม่ตั๊กแตนกำลังมองดูไข่ของมันและต้องการความช่วยเหลือจากเรา แตะที่มดเพื่อไล่พวกมันไป
อ๋อ นี่แน่นี่แน่อย่ามาแย่งไข่ของฉันนะ
มีมดมากขึ้นทางด้านนี้กำจัดพวกมันออกไปอย่างรวดเร็ว
นี่แน่ โอ้โหมดมีสตรอเบอรี่ด้วย โอ้มีบลูเบอรี่ด้วย นี่เนี่ยนี่เนี่ย ไล่ไปไล่ไป เดี๋ยวมันมากินไข่ตั๊กแตนนะ
ระวัง พวกมดกำลังเข้ามาจากทั้งสองด้าน
โอ้ยสองด้านแล้ว โอ้ยเยอะจังเลย ไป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 นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ว้าว คุณทำได้เยี่ยมมาก คุณได้รับดาว3ดวง ว้าว คุณได้รับดาว5ดวงเพียงพอสำหรับหีบสมบัติ
เย่
สติกเกอร์ที่คุณได้รับสวยมากเลย
โอ้ตั๊กแตนกังฟู
เราได้สติกเกอร์เยอะแยะ เร็ว มาแปะสติกเกอร์ในอัลบั้มแมลงกันเถอะ โดยทั่วไป ตั๊กแตนจะถูกเรียกว่าเคียว เพราะมันมีแขนที่ดูเหมือนเคียว
อันนี้ตั๊กแตนตำข้าวนะครับ มีตัวอื่นให้ดูไหม มีจิ้งหรีดด้วย มีไส้เดือน มีเต่าทอง โอเค นี่ก็จะมีจิ้งหรีดมีเต่าทองแล้วก็มีไส้เดือนให้เราได้เข้าไปสำรวจดูนะครับ โอเค
แมลงตัวนี้ดูน่าสนใจนะ
นี่น่าสนใจนะ
เรามาดูตอนมันอยู่ในสวนกัน
น้องๆหนูๆก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับได้ความรู้ดี
แมลงตัวนี้ดูน่าสนใจนะ
โอเค
เรามาดูตอนมันอยู่ในสวนกัน
สำหรับวันนี้โอ้โหคิสขอตัวลาไปก่อนครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
เรามาดูตอนแมลงตัวนี้อยู่ในสวนกัน
โอ้โหดูไหมดูไหมโอเคครับผมสวัสดีครับ